กินเออ
เออชิกิเตอร์ อนุญาต
ไม่ ไม่หิวละช่างมันเถอะ
เดี๋ยวไก่ชิงจะลูกสองขาอะไรวะ
แต่ฉลามมีเหงือก
ไอ้เหี้ยอย่างน้อยฉลามก็ดูดีกว่าไก่
หมาเลยลูกนี้เงือกแบบผี
โอ้โอ้มากะคีคีขึ้นฟออ่ะ
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยฉลามเดินสองตีนมันนี้ให้มึงเหงือกอ่ะ
ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรกับโมเดล 3D 2D วะไอ้สัตว์
มันเดินสองตีนอ่ะแล้วมันมีเหงือกอ่ะโอ้ my god
เราเลิกกัน
ไม่ไม่กูพูดถึง
เธอพูดเพ้อเจ้อเกินไป
กูพูดถึงเรื่องเดอะพอยอ่ะไอ้ตัวนั่นแหละ ไอ้เหี้ย โอ้
ไอ้เชี่ยทำไมฆาตกรกดโคตรไวไอ้สัตว์กูว่ามันต้องมีเงื่อนงำใครเอาก็ได้เอาไปฉายมาสักอันดิ
จำไม่ได้โอ้ มันเดอะพอยไง
<laughs> กูว่าต้องมีเงื่อนงำวะ เฮ้ย
มึงจำไม่ได้โอ้ ไอ้ตัวนั่นแหละ
เธอพูดเพ้อเจ้อเกินไป
เฮ้ยไม่มันเหมือนไง ไอ้เดอะบอยอ่ะไอ้เหี้ยเริ่มหลอนแล้วตื่นเช้าเกินไปกูบอกแล้วปกติต้องตื่นเที่ยงไม่งั้นไม่จะหลอนเนี่ยไอ้เหี้ย
พอมึงชื่อฉลามมีเหงือกทำไมกูถึงหมาไปอะถ้าหมามีเหงือกเป็นไงวะ
เห็นไหมพี่บอกแล้ว
ชิ
หมา
พี่
บหายแล้ว
ก็อยู่ในน้ำได้
บอกแล้ว คุณนึกสภาพหมาเดินสองขาแล้วมีเหงือกอะไอ้เหี้ย
หลอนไอ้สัตว์ ถ้ามันอยู่หน้าบ้านกูกูจะ
ไม่เริ่มหลอนเลยเหี้ย
<laughs> กูช็อกตายคาไอ้เหี้ยคาที่เลยอะ
ไอ้เกลียดแบบเหี้ยเนี่ย
ตัวเลื่อย
โอ้โห
ตัวเลื่อย
มันมองกูแต่ไกลเลย
มันไม่เห็นกูก็ถือว่าโชคดีละ
อย่ามายุ่งกู
ตอนนี้มีเครื่องปั่นไฟไหม
ไอสัตว์แล้วแมวมองอยู่คือหมายความว่าไงวะ
ไอ้เหี้ยฆาตกรมาหากู
โอเคจัดไปปั่นต่อ มีใครไม่แย่งไม่ใช่ไหม
โดนไปดิ
เออ
ไอ้ฆาตกรอยู่กับกู
เล่นต่อไปเพื่อน
กูลงชั้นใต้ดินแล้วไอ้สัส
บอกแล้วไม่กูก็มึงไง
ไอ้เหี้ยมาลงตามมาด้วย
ไม่กูก็มึงอาจจะโดนไล่เว้ย ไอสัตว์แล้วมึงอยู่แถวนี้ใช่ไหมกับเครื่องพ่อกับเครื่องระเบิดไอสัตว์เพื่อนที่อ่ะ
มันวิ่งตามมา
ไอ้ตามอยู่ป่ะ
อ่า
โอเคดีเพื่อนทำดีทำดี
เฮ้ยมันไปไหนไม่รู้
ไอ้ห่า ไม่มาแถวกูอะ
ทำไมกูรอดวะ
<laughs> เออคือมันไม่ใช่แบบไปไหนแล้ววะ
ไอ้เหี้ยกูไม่
แมวมองกู
เคยรอดมาก่อนเลยถ้าเจอไอ้ตัวถือเลื่อยแล้วมันแบบดึงเลื่อยไอ้เหี้ย กูโดนทีเดียวแม่งหลังขาดอะ
ไปละตัวใครตัวมัน
ฆาตกรมัน หัวใจกูเต้นแรงมากเว้ย
เนี่ย
ตอนนี้รู้สึกตัวเองเป็นโรคหัวใจ
กู เขา perk อะไรนะ ถ้าปั่นไฟเสร็จจะเห็นฆาตกรอ่ะแล้วมึงมาเลื่อยเดี๋ยวกูทำไม
เอาอยู่ชั้นใต้ดินเหรอ โอ้ย
เออ
จบละ
ไม่แมวมันมองบ่อยจังวะ
เย่เย่เย่ โอ้กูเจอฆาตกรละ ตรงนี้เลยโบ เอากูเลย
กูก็อยู่แถวมึงอะ
โอ้มันไล่เพื่อนอยู่นี่แหละ
ไปเรื่อยเลย โอ้โหเหี้ยข้างกูเลยนี่หว่า
เอาเวลาไปหาเครื่องปั่นไฟเพิ่มดีกว่า
มันไปแล้วมันไปแล้วอยู่ชั้นไหนวะ ไม่ใช่ชั้นล่าง
กูดวงไม่ดีหรือว่าเครื่องปั่นไฟมันโดน delete ออกจากเกมวะ วิ่งวนแล้วนะอย่าบอกอยู่ชั้นใต้ดินนะเว้ย ไม่อยากลงมาเลย
เอาสวัสดี
เชี่ยป่าหลบภัย
ป่าหลบภัย ป่าหลบภัยนี่ของตัวอะไรอ่ะ
หลบ หลบไปสักขนาดนั้นเชียววะ
เฮ้ย เห็นโทเทมแล้วขอแกะเลย
เฮ้ยเสียงคุณเสียงรอบนี่มัน
เชี่ย เชี่ยเสียง
เชี่ยเสียงที่คุ้นเคย
เนิร์ดเหรอ
<laughs> ไอ้เหี้ย
เป็นเนิร์ดเหรอ
น่าจะใช่
ใช่
เชี่ยแล้วกูเน็ตไม่ค่อยดีด้วย เชี่ยกูไปปั่นเครื่องได้ไหมเนี่ยเน็ตแม่ง ping
เอ้ย my friend
พยายามอยู่ไต่ขอบขอบไปอยู่
เฮ้ยใครมาไอพี่เดียนพี่เดียนพี่เดียนเครื่องหน้าพี่เดียนเครื่องหน้าผม
ข้างหน้าเหรอไหนวะ
เออเนี่ยผมกำลังซ่อมอยู่เนี่ยเอา
<laughs> ชิบหายแล้วหลงทิศ
ด้านหลังด้านหลังพี่ด้านหลังพี่ด้านหลังพี่
อ๋อ
โอ้ยเชี่ยเอ้ยเนี่ยเพื่อนกำลังเดินมาเนี่ยเออ
นั่นเหรอ
เอ้ยสวัสดี
ชิบหายละเดี๋ยวผมรอผีเองแล้วแหละ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปดิไปดิ
รอไปครึ่งครึ่งครึ่งเลยพี่ครึ่งเลยพี่
ใช่เหรอลอยเอาหลังกูเลยไอ้เหี้ย
เชี่ย เชี่ย
<laughs> ตาย
แม่งดีเลยสัตว์
เอ้ามันหลงว่ากูอยู่ไหน
เอาไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
หลอก ปั่นไปปั่นไปปั่นไป
ไอ้เหี้ยมาแล้วไอ้สัตว์กูไปต่อละ
จบแล้ว วาย
ตีฟืนใช่ไหมตีฟืนใช่ไหม
มันเลยกู
เน็บระวังด้วย เอ้าผีหาย
เดี๋ยวไปปั่นต่อ
อยู่ไหนวะหาผีไม่เจอกูเห็นละ งงอะสิวิชาแยกล่างไอ้เหี้ย
โอ้ยเชี่ยเชี่ยโอ้ยมันเน็ตมันปิงนี่หว่าไอ้เหี้ยแล้วกูว้าร์ปมาอยู่หลังต้นไม้
เฮ้ยเฮ้ย
กูจุกไง
มันยังวืดมันยังวืด
ไอ้เชี่ยเน็ตกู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 เมื่อกี้มัน
เสร็จละ มาดีมาดีเข้ามา
อ้าวกูอยู่หลังผีแล้วกูอยู่
พี่จะสองข้างยังอย่าง
หลังผีไง
เฮ้ยอยู่ตรงไม้ตรงไม้วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
อ่า
เฮ้ย
อยู่ใกล้ไม้อยู่ใกล้ไม้ เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย เน็บเออ
เออเอาไอ้เหี้ย
เกียร์อยู่ไหน
โอ้
รีบไปดีกว่าไอ้เหี้ยเสียงหัวใจยังอยู่
เฮียผีอะไรกู เอาไปแล้วไม่ไล่ละไปไล่ใครไม่รู้ละเน็บลงเลย
โอ้ยเน็ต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 ไอ้เหี้ยโอ้โหมันอยู่หน้ากูเลย
ไม่เห็นกูแล้วไม่เห็นกูแล้วไม่เห็นกูแล้ว
ก่อนผมกำลังฮีนตัวเอง
ก็แต่คนฮีได้อยู่ กูวิ่งเร่ร่อนมาเลย
ปึ๊บฮีนตัวเองเรียบร้อย
โอ้โห ไปแล้วก็วิ่งฉีกแล้ว
โอ้ยนี่ไงเพื่อน ยิงกูหน่อย ยิงกูหน่อย
อ๋อ เอาเน็ตเน็ตฉัน
อ้าวมันไปแล้วมันหาไม่เจอแล้ว
เชี่ยแมวเด้ง
โคตรเนียน
<laughs> แมวได้หนึ่งกันแต่เขาว่าไงวะ อ่าอยู่หน้ากูไงสัตว์
หมายความว่ามันอยู่นี่ไงเอ้ยเอ้ยวืดวืด โอ้ยเจอกูกระทืบลง
ไอ้สีทองที่อยู่หัวกูมันสนิมขึ้นไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย บุโรบุโรบุโร
มาไงนี่
เหี้ยมัน
Yo estoy puesta pa' ti, tú te me quitas. Diablo, que piquete la chamaquita. El corazón lo puso en la neverita. Dice que este verano se queda solita. Yo estoy puesta pa'
โอ้ฮับปันเซ็ตข้างๆมันอ่ะ
เอ้ยเหลืออีกหนึ่งเครื่องนี้ผมกำลังปั่นอยู่
แงะโทเทม
กูอยู่ตรงต้นไม้กลางอ่ะกลางแมปใครก็ได้
เหรอไหน
มาชุบผมก็ดี
ไหน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
มาชุบเลย
แต่ตรงนี้เลยเหรอ่ะเห็นมัน
โอ้ไม่นะ
ไม่ไงมันจะเห็นไง
ผมไปเปิดประตูไป99
ฮีเสร็จ มันน่าจะไปดูประตูนู้นก่อนอ่ะ
ได้ได้ได้
ก็เหี้ยละเอาได้ไง
มาเดี๋ยวกูชุบมึง ไอ้โบมันก็รู้ดิฆาตกรมัน
เห็นใช่ไหม
first person ไอ้มันมองเห็นแค่ด้านหน้าเว้ย
คือมึงเห็น คือมึงเห็นใช่ไหมคือมึงเห็นใช่ไหมมันกำลังมา
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นวิ่งสวนเลยไอ้สัตว์นี่นี่วิ่งสวนเลยเฮีย
มึงเห็นใช่ไหมสัตว์ ไปเหี้ยเปิดแล้วไม่ต้องฮีละไปละ
อ๋อแล้วไม่สน
เฮ้ยเพื่อนอ่ะ
เพื่อนเหรอแล้วเพื่อนนะ
ต้อง
วิ่ง
ไม่ช่วยเหรอ
ช่วยเพื่อนก่อนดิ
สวน วิ่งสวน
ไม่ช่วยเพื่อนหน่อยเหรอ
เปิดไว้นิดๆหน่อยๆอ่ะ
อ่ะเอา
แล้วประตูอยู่ไหนไว้แต่
เหลือเพื่อนดีกว่า
โอเค
มานู่นให้กูโดนแขวนกันแล้วนะกูขอให้เปิร์กทำงานหน่อย
ช่วยแล้วเว้ยไม่รู้ว่าเขาจะรอดหรือเปล่า
คือ กูจะบอกว่ากูหาไม่เจอ ตอนนี้ เพื่อนอยู่ไหนวะ
เชี่ย
มาหิวก่อนมาหิวมาหิว
มาแล้ว โอ้
เราดูเพื่อนออกได้ปะ
เชี่ยผีแม่งมาประตูไอ้เหี้ย
เฮ้ยออกแล้วล่ะไป แยกย้ายเถอะ
Let's go let's go
มันรอลุ้นดีกว่าจะมีโนวันป่ะ
ปลดล็อกรางวัลความสำเร็จปลดล็อกอะไรวะ ประสบการณ์เฉียดตายเย็ด
ประสบการณ์เฉียดตาย
เขียนแล้ว
ไอ้ยังกลับมาแล้ว
โอ้
เชี่ยเดฟเปลี่ยนไป
อืม
ทำไมคนข้างๆแม่งทำไมตึงจังวะ พี่ดูหน้าคนเข้มอ่ะ <laughs> หน้ามันโกรธผี
เออ พี่ พี่เป็นไรครับ พี่โกรธใครมา เฮ้ยแท็บเป๋อ
แท็บเปอร์
โอ้ my god กูเห็นในมุมสูงแท็บเปิดยืนนิ่ง
โอ้
เฮ้ยมันวางแท็บมันวางแท็บ
โอ้แท็บเปอร์ในด่านแบบนี้ตายแน่นอน
มันวางแท็บ แล้วมันไล่หน้าโหดแล้วแต่กูอยู่ข้างมันแบบโคตรใกล้ระยะจูบมันไม่เห็นกู
กระบองเพชรปิดแบบมิดชิด
กูโหด เออกระบองเพชร
ก็คือเฮียอะไรมาลากมากูทำไมเนี่ย
ไอ้หน้าโกรธอะนะ
<laughs> โอ้ลากจริงด้วยที่ผ่านไป
หน้าโคตรโกรธไอ้เหี้ย
มันจะต่อยผีไง มันจะต่อยผี
โกรธชิบ
อยากต่อยผีมาก
นี้
เล่นโหดจนโกรธผีไอ้เหี้ย
ให้มันดูพุ่มหญ้า พุ่มหญ้าหน้าวางแถบมากเลย
แล้วแค่บินบินไปซ่อมเครื่อง
หลับสัตว์ มีคนแบบผูกคอตายห้อยตกเต่งใกล้ๆกูด้วยไอ้เหี้ย
ได้เลย โอ้มันไล่กูจังเลยไอ้สัตว์ โอเคลาก่อนเพื่อนเอ๋ยไปละ
โอ้ไม่นะ
คิดหนีมันบลอดได้ได้ปะ
อ่ะ
เดี๋ยวมึงรอไอ้หน้าโกรธไปช่วย
เหี้ยลิงหล่อมากู
อุ้ยอุ้ยคือระเบิดไอ้เหี้ย ไปละ เฮ้ยยังไงหน้าโกรธไปแล้ว
เออปลดแล้วก็พี่หันมาพี่หันมาเครื่องหน้าพี่อ่ะ
เห็นละเห็นละเห็นละ
เออ
โอ้มันแคมมันแคมเย็ดแม่มันไอ้มันไม่ได้แคมไอ้เปล่าหรือเปล่าวะ
80 เปอร์แล้ว80 เปอร์แล้ว
หน้าโกรธปลดแถบ
ไอ้เหี้ยไอ้ลูกหลี่เล่นแคมป์ไอ้เหี้ยลูกหลี่ไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้ลูกกระจอกเออ
ไปละไปละไปละเหี้ยแค่วางแคมแค่วางแคม
เจ๊เจ๊หน้าโกรธไป แล้วว่ะ
Let's go bro
ทางที่มึงกำลังจะมามีแอบนะเว้ย
แมว
นั่นน่ะข้างหน้ามึงเลยตรงหน้า
ขึ้น
เฮ้ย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 
มึงเลย หน้าเรียบร้อยโดนแอบ
เน็บเน็บ เน็บไปไปไหน
ฮะ
อย่าไปปัดแค่ข้างบนนะไหม ที่มีคนห้อยตกเตงนะ ห้อยก็เชียร์ละมันวิ่งไล่เลยเน็บไปเลยไปเลย
แม่หัวใจมันเต้นอย่างนี้
เฮ้ยมันเข้ามาในร้านเหล้าไอ้สัตว์
เชี่ยขอบคุณที่ไม่เห็นกู
อู้อู้มันทำประตูใส่กูเลย
ไม่ได้เหรอ หมายความว่าไงวะ
อู้ อู้ ฮ่าฮ่ากูรู้มึงอีเออ อู้เชี่ย
ไอ้เหี้ยมึงเห็นกูได้ไง
ไม่นะแล้ว
อ๋อแท็ปเปอร์โดยกำเนิด
ตรงหน้าต่างมีแถบไอ้เหี้ยกูไม่กล้าไปตรงหน้าต่างแถวนั้นเลย เรียบ เดี๋ยวแก้แถบตรงนี้แบบเล่นยากแน่
โอ้แล้วมึงทำเครื่องระเบิดไอ้สัตว์
วางแถบด้านหน้าด้วยวางแถบด้านหน้า
โคตรเกลียดด่านนี้เลย
เดี๋ยวมาไล่แล้วอะไรเพื่ออะไรเดี๋ยวแก้แถบแบบ อย่าเพิ่งแทงเยอะไอ้เหี้ยตะขอก็งงไง ใครนั่งนี่วะ เฮ้ยไอ้หน้าโกรธ <laughs> เดี๋ยวส่องหน้าดิ
โอ้ยกูกลัวแล้วไอ้เหี้ย กลัวน่ากลัวผี
หน้าโกรธ ไอ้หน้าโกรธไม่ทำงานเลยเหี้ยจะใส่ผีอย่างเดียวเลยสัส
ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว
เฮ้ยเฮ้ย
Hello my friend
ย่ออยู่ย่ออยู่ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นกูอ้า
กูช่วย
ไอ้มันกำลังเข้า
ร้อย
มันยังไง
ตู้
ไอ้เนี่ย เฮ้ยอย่าบอกว่าไล่กูนะเว้ย
ไม่กูตายแล้วเนี่ย
เอ้ย
โบลาโก
ไอ้เหี้ยเล่นโหดจนโกรธผีไอ้สัส โอ้มันเห็นกู โอ้โห โอ้ยเชี่ยกูขอโทษ
เป็นผู้รับชมที่ดี
ไล่มาตรงนี้แล้วเอาตกไอ้เหี้ย
อ่าช่วยกูด้ว
ไหนวะ ไปไหนแล้ว
ย
อ๋อหน้ากูเลยนี่หว่าไอ้สัส
ช่วยกูด้วยน่าโกรธมาต่อยผีกูก่อน อย่าทิ้งกู ไอ้น่า
ถึงจะโหดแต่
โอ้ย
โกรธ
อยู่ในโหมดคิตตี้
โอ้ยมันมาจากไหน
ถึงจะโหดแต่ก็อยู่ในโหมดคิตตี้นะจ๊ะ ไปแล้วหนีแล้ว
หิวกูก่อนไอ้เหี้ยอย่าวิ่งดิหยุดก่อน
ลาก่อนเพื่อน เจอกันเมื่อชาติต้องการกูตาย
มันไม่เห็นเปล่า
ไอ้น่าโกรธตาบอดไอ้เหี้ย
ที่มันวิ่งไวจังอ่ะ โอ้ย
โอ้ไม่นะ2-1
ไอ้น่าโกรธยังไม่เปิดโปรเลยอะ
เปิดโปรเนี่ย ต่อยผีผีตาย
ทรงผมมันก็ดูโหดแล้วนะหน้ามันโหดกว่าทรงผมมันอีกไอ้เหี้ย
เดินเดินโดนแถบแถบไม่กัดนะมันกัดแถบแทน
ไม่น่ารอดนะ เมื่อกี้ไปทางขวามั้งแล้วไอ้หน้าโหดหายไปไหนวะ
ไอ้โหดวิ่ง ไปเมนูแล้ว
ไป
ไอ้มันหน้าโหดแอบไปซ่อมอีกที่หนึ่ง
อ๋อกูเห็นละ
แล้วแม่งก็ซ่อมพัง
เรียบร้อยระเบิด
ลาก่อนไอ้หน้าโหด
ไปแล้วกูเห็นฆาตกร
เอาละแล้วแม่งมาละ vs ไอ้หน้าโหดหน้าไอ้ผีเห็นหน้าโหดไอ้ผีนี่ไง
ผีปาดหน้าโหด
มึงเตรียมหาตู้ไอ้ยมึงเตรียมหาท่อเลยเว้ย
ไม่ต้องรีบเว้ย ถ้าหาไม่เจอแล้วมาเจอกูก่อนกูก็ตายอ่ะ
เฮ้ยมึงรีบกระโดดไอ้เหี้ยไอ้หน้าโหด อ้าวแล้วหน้าโหดรู้ไงแล้วฆาตกรรู้ไง
เฮ้ยเฮ้ย
หนักหน้าโหด
โอ้โอ้หาทำระเบิด
เอา
เออไปหามึงแล้ว
มาเลย
โอ้ไม่นะ เอาไปหา หมดแล้ว
กูวัยรุ่น ใจเต็มร้อย
เอามันกลับมาหาหน้าโหดแล้วมันกลับมาหาหน้าโหดแล้ว
เห็นละเห็นละ ไปละไปช่วยละไปช่วยหน้าโหดละ เฮ้ยเอ้ยกูรู้ละกูรู้ละมันเห็นกูแล้ว
เฮ้ย เชี่ย
อ้าวปุ่มใหม่ what the fuck
โคตรโหดเนี่ยก็เปิดโปร
อ้าว
เอาหลุดเฉย
หน้าโหดโคตรแข็งแกร่ง หน้าโหดหนีไป
โอ้ไม่นะ อ้าว กด เหี้ยเกือบแล้ว
โอ้โดนแถบด้วย
หน้าโหดติดครับ
ไม่ใช่ว่ามันจะกัดแทบไม่ใช่เหรอ
<laughs> มันไม่เปิดโปรไง
กูก็สัญลักษณ์เมื่อกี้มันจะเป็นการแบบแถบล้อไงเหี้ย
ฮัลโหล อันนี้โปร error อันนี้โปร error
ฆาตกรไม่ตีวะ what the fuck ฆาตกรเป็นกลัวหน้าโหดแล้วอะ
เขาอยาก
โอ้
อุ้ยอุ้ย
ไม่ไม่ไม่
ไอ้เหี้ยพูดถึงหน้าโหดแล้วกูพลาดเลย
หาท่อเถอะพี่เดน
ไม่ทอมยังไม่เกิดเนี่ย
เชี่ย ในหน้าโหดกูยังรอดอยู่วะ
เราอยู่
มันจะพามาหาเพื่อนเนี่ย
ไม่นานล้มเลยสัตว์เครื่องระเบิด โอ
ไม่นะ
้ กูจุกบัสเตอร์ กูจุกบัสเตอร์ กูไม่ได้จุกบัสเตอร์
อ้าว ลาก่อน ลาก่อย
ลองกดคิวก็ได้ครับผม
แล้วมึงติดแท็บเล่นเลยนะไอ้เหี้ย ผมไปแล้วผมไปแล้ว โชคขี้ก็ไม่อยู่ใจเธอ